รีวิว รีวิว
สวัสดีครับ
รีวิว
สำหรับพวกเราครอบครัวตัวบางนะตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าไปในวัดตะโกอยุธยานะฮะนี่ครับสมาชิกของเรามากัน พร้อมหน้าเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องนินค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงลานจอดนะครับนี่ลานจอดลานกว้างๆตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะ
อีทัดดอตะ
มาหาที่จอดกันนะฮะแต่จะมีตรงนี้เขาวิ่งเข้าไปได้นะ ลองวิ่งเข้าไปดูเนาะ ลานลูกรังตรงนี้นะครับก็มีรถจอดเยอะเลย แล้วก็ด้านในเนี่ยมีคนวิ่งเข้าไปได้ด้วยนะเราจะลองเข้าไปดูนะครับนี่คือ เรามาครั้งแรกนะครับเรามาครั้งแรกเลยนะครับ
หนูยังไม่เกิดเลยค่ะ
อ้าวหนูยังไม่
โอ้ดูพระที่สวัสดี
นี่ก็ยังไม่
โอ้ข้าง
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ในก็จอดได้นะนี่
เฮ้
ถึงแล้วนะครับข้างในนี้จะมีซุ้มอันใหญ่สีขาวนะครับซุ้มใหญ่สีขาวนี่นะครับสวยๆ อลังการมากแล้วก็มีหลวงพ่อรวยใช่ไหมฮะตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็น หลวงพ่อรวยหรือเปล่ามีน้ำตกตรงนู้นด้วยนะนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวเราจะออกมา ชมน้ำตกกันทีหลังนะ นี่โอเคเดินเข้ามานะครับมีรถรับส่งด้วยนะจากลานจอดนะครับนี่จากลานจอด เราก็สามารถขึ้นมาได้นะ นี่ก็มาถึงตรงทางเข้าวัดประตูวัดนะครับ ประตูวัดที่เป็นด้านในแล้วนะ โอ้เข้ามาแล้วในนี้ก็จะเป็นร่ม เป็นหลังคานะ ร่มรื่นมากเลย นี่ครับดูกระดิ่งก่อนไหมนี่กระดิ่ง
กระดิ่งสวยชี้มาเขย่ากระดิ่งด้วย อ๋อเขาให้บริจาค
มีกระดิ่งนะแล้วก็เราซื้อกระดิ่งใช่ไหมแล้วก็เขียนชื่อนะ
ให้บริจาคทำบุญแล้วทำเงิน
นี่นะครับ
บริจาค
ระฆังเงินระฆังทองแล้วแต่ศรัทธาเนาะ แล้วก็เขียนชื่อไปที่กระดิ่งเนาะแล้วก็แขวนไว้
เขียนเลย
ครับเราเขียนชื่อเลย
ชื่อของ
แล้วก็หยอดเงินตามศรัทธานะครับ
ใส่ดิใส่แบงค์ ให้เขาหยอด
อันนี้หยอดลูกหยอดลูก พับก่อนพับก่อน หยอดไม่ละได้แหละ พับครึ่งได้แล้วโอเคน้องชี้มา ถึงไหม
นี่อย่าเพิ่งแกะมีเอาไว้เอาเก็บไว้ก่อนนี่แกะอันนี้ไม่แกะ
โอเค เขียนชื่อ ในนี้ลมเย็นสบายมากเลยนะฮะ นี่ครับแม็กกี้เขียนชื่อแล้ว นี่นะได้แล้วครับเขียนชื่อของทุกคนในครอบครัวนะ ในกระดิ่งเดียวกันก็ได้นะครับแล้วก็หา ที่แขวนเลยตามใจชอบนะครับ เอาที่มันไม่ต้องแน่นมากก็ได้ นี่ตีฆ้องร้องเป่า เพื่อชื่อเสียงดังกังวานนะ นี่เคาะเลย1 2 3ระวังมันจะกระเด้งใส่หน้านะลูก ค้อนยางนะ
ไปไหนเนี่ย เอา
หล่อเทียนหล่อเทียน ตามปีเกิดใช่ไหม ปีนักษัตริย์ ปีนักษัตริย์นะฮะ
ปีหนูอ่ะ เอาไปหยอดมีหยอด
เทียนสวยมากเลยอ่ะ
นี่นะ
เนี่ยดูเทียนเทียนสวยน่ากินมาก แล้วเราก็ใส่เลยเนาะ ใส่เข้าไปนี้นะเดี๋ยวเขาจะละลายนะครับน้ำเทียนละลาย
อย่าโดนน้ำมันนะร้อน
อย่าโดนน้ำ ร้อนโอเค
ร้อนวางเลย
อันนี้ลอยกระทงเหรอ ลอยกระทงเทียนนะ นี่ครับสวยมากๆเลยนะ สวยงามมาก อันนี้คือจุดบริจาค อะไรนะโลงศพใช่ไหม ทำบุญโลงศพนะฮะดูพรีเซนเตอร์ นะครับ <laughs> น่ากลัวมาก นะครับ เนนกลัวไหมลูกกลัวไหม
พูดว่าอะไรไม่รู้
เฮ้ย อันนี้ถ้ามากลางคืนนี่มีหลอนนะฮะ <laughs> นี่มี2ตัวนะอยู่ซ้ายขวาในโลงศพอยู่ตรงกลางนะครับ ทำบุญโลงศพนะใครสนใจนี่นะครับ ตามศรัทธาเลยนะ เฮ้ย เขาบอกว่าเป็นจุดบูชา วัตถุมงคลนะฮะในห้องนี้เลยนะครับ นี่มีป้ายเป็นป้ายไฟข้างหน้านะครับทั้งภาษาไทยภาษาจีนด้วย นั่นแปลว่ามีคนจีนนะมาเช่ากันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย นะครับดูครับเป็นห้องแอร์เหมือนเซเว่นเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหนี่คนแน่นมากเลยฮะเราไม่กล้าเข้าไปเนาะ นี่ครับ
100
นี่น้ำดื่มให้กินฟรีด้วยนะครับ นี่เลยน้ำเย็น กำลังหาบนอยู่น้ำพอดีเลยนะครับ อันนี้ห้องน้ำด้านนี้เลยนะฮะ ว่าเดินออกมาตรงจุดนี้เนาะจะเป็นลาน
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ
กว้างๆนะครับ สวยงามมาก
อายุวัณโณสุขัง
กว้างใหญ่มากแล้วก็
พลังสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกท่านนะ
มีศาลา 90 ปีหลวงพ่อรวยด้วย
ขอบารมีหลวงพ่อรวยดลบันดาลให้คุณโยมพบแต่ความสุขความเจริญ
เป็นศาลาไม้นะสวยๆเลย ตรงนี
ในชีวิตห้น้าที่การงานหน้าที่การเงินกันทุกท่านทุกคนสาธุ
ถวายสังฆทาน ทำบุญถวายสังฆทานนะ
นะที่คุณโยม
ตอนนี้ก็ ออกมาจากวัดด้านในนะครับเรากำลังเดินมากลับมาที่ด้านหน้านะ ด้านข้างลานจอดรถก็จะมีน้ำตกนี่นะครับ น้ำตกสมจริงมากอยู่ติดกับ องค์หลวงพ่อรวยนะ ตรงนี้ที่จัดสวนได้สวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็มีน้ำตกให้ดูด้วย ไปดูกันใกล้ๆเลยครับ ว้าวตอนนี้เรามาอยู่ตรง ข้างหน้าน้ำตกแบบใกล้ๆเลยนะฮะ สูงอยู่นะครับประมาณ20กว่าเมตรแน่
อะไรตัวอะไรแมงปอ
โอ้จะใกล้น้ำเต็มเลย
ป๊าป๊าค่ะแมงปอ
จ๋า
แมงปอ
ไหน โอ้มีแมงปอบินว่อนเลย มารับละอองน้ำไงมันเย็นไง นี่ครับน้ำตกนะใครอยากมาชมน้ำตกนะครับ มากันได้เลยไม่ต้องไปที่ภูเขาเนาะ ไม่ต้องไปที่แหล่งน้ำ แล้วเรามาถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ เราก็จะเตรียมตัวกลับกันนะฮะ หรืออาจจะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะโอเค ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้การมาเที่ยวทำบุญที่วัดตะโกอยุธยาก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พบกันใหม่คลิปหน้าครอบครัวตัวบางสวัสดีคร
ครับบ๊ายับายสวัสดีครับ
บ